สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการรวบรวมข่าวในวงการมวยปล้ำมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนะ ห่างหายกับการทำแบบนี้มานานพอสมควรเลย ซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจเยอะมากครับ ก่อนจะเข้าสู่ศึกใหญ่ของ WWE ครับ Hell in a Cell แล้วก็ตรงกับเนื้อเรื่องที่มีข่าวลือกันใน SummerSlam ด้วยคือจริงๆข่าวมีค่อนข้างมากมายครับ เดี๋ยวมาว่ากันทีละเรื่องเลยแล้วกัน รับชมกันได้เลย ขอเปิดด้วยข่าวจากสมาคมอื่นๆรอบโลกกันก่อนนะฮะ อาจจะดีเลย์สักนิดนึงแต่ก็คัดมาที่น่าสนใจรายงานให้ได้รับชมรับฟังกันครับ มาที่ญี่ปุ่นกันก่อนกับศึก New Japan Pro Wrestling ในศึก Dominion ครับ 6.6 ที่โอซาก้า ชินโงทากางิครับ สามารถเอาชนะคาซูชิกะโอกาดะได้ แล้วก็กลายเป็นแชมป์ IWGP World Heavyweight นะฮะที่ว่างอยู่ในตอนนี้เพราะว่าเป็น Will Ospreay ครับที่สละแชมป์ไปเพราะการบาดเจ็บ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่รวมทั้ง Heavyweight แล้วก็แชมป์อินเตอร์เข้าด้วยกันนะ หลังจากที่โกตะอิบุชิเนี่ยได้ถือ 2 เส้นเมื่อต้นปี ปัจจุบันนี้ก็ตกเป็นของชินโงทากางิเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเป็นข่าวจาก AEW กันบ้างนะครับ หลังจากที่ Lio Rush เปิดตัวในศึก Double or Nothing ครับก็มีการประกาศ retire หลังจากนั้นไม่นานนะ เนื่องจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังในวันที่ 8 มิถุนายน ซึ่งเจ้าตัวอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น แต่ก็ได้มีการเซ็นสัญญากับ New Japan Pro Wrestling และ AEW เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องดูกันต่อนะว่า Lio Rush เองจะอยู่ในสถานะอะไร ในศึก smackdown วันนี้ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นเลย คือระหว่างที่ตัดเข้ารายการของเบลลี่เนี่ย ด้านล่างก็จะมีแถบกราฟิกที่แนะนำตัวขึ้นมา ตอนนั้นเองครับ ทางทีมงานเนี่ยเหมือนจะพลาดนะฮะ ไปตัดต่อเอาชื่อของ Brock Lesnar โผล่ขึ้นมาแว็บหนึ่งฮะ แล้วก็ลบไปในทันที แต่คนดูก็ตาไวมองทันอ่านทันด้วยนะ เขาก็เห็นว่านี่คือกราฟิกแนะนำ Brock Lesnar พร้อมกับ Paul Heyman ก็ไม่รู้ว่าเป็นของเก่าที่ตัดต่อพลาด หรือว่านี่จะเป็นการหลุด spoil อะไรที่เตรียมเอาไว้ในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่ามันมีข่าวลือมาหนักเลยนะว่าอดีตแชมป์โลกรายนี้เนี่ยเตรียมจะกลับมาช่วย WWE กู้สถานการณ์อีกครั้งหนึ่งในช่วงที่เรตติ้งกำลังตกต่ำโอเค หลายคนก็อาจจะถามว่าแล้วข่าวนี้มันเชื่อได้จริงเท็จมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวจะลองพาไปดูว่าแหล่งข่าวที่พูดถึงเนี่ยมีอะไรกันบ้างไล่เรียงมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนาเลย ในการปรากฏตัวล่าสุดในรายการ Sport Talk 790 ของ Paul Heyman ครับ ถูกถามเป็นพิเศษเจาะจงมาเลยเกี่ยวกับการกลับมาของ Brock Lesnar ซึ่งเขาก็ตอบไปว่าการถามเกี่ยวกับเรื่องราวของ Brock Lesnar เนี่ยเป็นคำถามที่ฉลาดมากเลยนะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีครับว่า Heyman ก็เป็นคนเบื้องหลังคนหนึ่งที่สนิทกับ Brock Lesnar เพราะว่าร่วมงานกันมาหลายปีจนถึงวันที่ Brock ออกจากสมาคมเลย Heyman เองครับตอบว่า Brock เนี่ยจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะ สมมุติว่าเขาอยากจะกลับมาที่ WWE ในเวลานี้ในสถานที่นี้ เขาก็จะทำมัน แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังรออะไรบางอย่าง อย่างเช่น Live Event หรือการที่มีคนดูเข้าสนาม ซึ่งถ้าอ้างจากคำกล่าวของพอล เฮแมนก็จะตรงกับข่าวในช่วงแรกครับที่ Brock Lesnar ออกจากสมาคมไปเนี่ยก็คือช่วงที่เป็นระบบ Thunderdome นะฮะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้บรรยากาศการดูมวยปล้ำมันดีอย่างที่ควรเป็นครับ และ Brock Lesnar ก็ถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในระดับที่ WWE เนี่ยเล็งเห็นว่าควรจะเก็บตัวเอาไว้ใช้ตอนไหน ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นนโยบายการลดค่าใช้จ่ายภายในด้วย แล้วล่าสุดครับก็มีประกาศอย่างเป็นทางการมาแล้วว่าจะมีการจัดทัวร์กลับมาสำหรับ WWE และจะกลับมาเปิดสนามต้อนรับผู้ชมอีกครั้งในเดือนหน้ากรกฎาคมนี้ SummerSlam ก็ประกาศขายตั๋วขายบัตรไปแล้วเช่นกัน โดยศึกนี้นะก็ถือว่าเป็นที่เพ่งเล็งเพราะว่าเป็น Big 4 ครับ แล้วก็เล่นใหญ่เลยทีเดียวเพราะจะไปจัดกันที่สนามของ NFL ครับ ในเมือง Paradise ที่เนวาดาซึ่งเป็นมวยปล้ำอาชีพสมาคมแรกนะที่จะไปจัดในสนามแห่งนี้เป็นสนามใหญ่เลย PW Insider ครับคาดว่าจะเปิดจองได้ประมาณ 50-60% ของความจุนะฮะจากจำนวนเต็มเนี่ยคือประมาณ 65,000 ที่นั่งด้วยกัน แต่ถ้าเกิดมีคนซื้อตั๋วเยอะคนสนใจเยอะก็อาจจะขยายจาก 60% ขึ้นไปจนใกล้เคียงกับความจุที่เคยทำเอาไว้ คือช่วงนี้อย่างว่านะถึงแม้จะเปิดเข้าชมได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องระเบียบบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องดูแลกันอยู่ครับ SummerSlam ก็เป็นศึกใหญ่อันดับต้นๆของสมาคมนะแล้วก็มีแฟนๆสนใจไม่น้อยไปกว่าศึกอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นการทำให้มีผู้ชมเข้าสนามจริงๆเหมือนกับที่เคยทำมาแล้วใน WrestleMania เนี่ยมันก็สำคัญมากๆในเรื่องบรรยากาศนะฮะแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกต่างๆไม่ใช่แค่ของคนดูนะแต่ของตัวนักมวยปล้ำเองก็จะรู้สึก enjoy ไปกับการแสดงด้วยเวลาที่ได้รับ feedback ทั้งเสียงโห่และเสียงเชียร์แบบจริงๆ โอเคมาฟังข่าวของ Brock Lesnar กันต่อครับ เรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะ ซึ่งที่บอกว่ามีแนวโน้มจะกลับมาที่ WWE ในไม่ช้าเนี่ยตามรายงานของ Mat Men Podcast ครับที่กล่าวว่าอดีตแชมป์ WWE จะกลับมาก็คือใน SummerSlam นี้และอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยยังไม่แน่ชัด แต่บ้างก็บอกว่าอาจจะต้องมีแมตช์ปล้ำเจอกับบ๊อบบี้แลสลีย์แล้วก็อาจจะเป็น Dream Match เลยทีเดียวสำหรับแฟนๆมวยปล้ำนะฮะสองคนนี้รูปร่างใกล้เคียงกัน แล้วก็มีพละกำลังทั้งคู่ ซึ่งเท่าที่อ่านมานะหลายคนก็จะบอกตรงกันว่าสิ่งที่ Brock Lesnar สนใจและต้องการจะทำเนี่ยเขาก็จะทำเลยโดยที่ไม่มีใครรู้ใจของเขาหรอกนอกจากว่าจะโทรไปคุยกันเอง แม้แต่ Triple H หรือ Paul Heyman ก็พูดเรื่องนี้ตรงกันครับอีกข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Brock Lesnar ครับมีชื่อกลับมาอยู่ใน roster หลักของ WWE.com นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆเขาตั้งข้อสงสัยกัน ต่อมาเป็นข่าวที่พูดถึง SummerSlam เลยนะเป็นการพูดล่วงหน้าไปไกลพอสมควรอีกประมาณ 2 เดือนครับซึ่งได้เกริ่นไปบ้างแล้วเมื่อสักครู่นี้ในการจัดโชว์ช่วงฤดูร้อนของสหรัฐอเมริกานะฮะในเดือนสิงหาคมและเขาก็ว่ากันว่าจะมีหลายคนที่จะกลับมาช่วยกู้เรตติ้งกับสมาคม WWE หนึ่งในนั้นก็คือชื่อของ Becky Lynch นักมวยปล้ำสาวครับที่เป็นอดีตแชมป์โลกแล้วก็เคยสร้างปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ในดิวิชั่นมาแล้วนะฮะซึ่งเธอก็ขอลาพักไปดูแลครอบครัวเคสนี้ครับยังมีโอกาสกลับมาได้เสมอนะตัวของเบกกี้เองก็ยังเป็นเหมือนระดับท็อปครับแม้กระทั่งตอนที่เธอขอพักไป The Man ก็เลยถูกคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่จะมาปรากฏตัวใน SummerSlam แล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนๆ ส่วนอีกคนนึงครับเป็นรายชื่อที่แฟนๆอาจจะรู้สึกเหมือนไม่น่าเชื่อเลย แต่มีข่าวมาเยอะมากจริงครับ ก็คือจอห์นซีนาดาราดังจากฮอลลีวูดนะฮะตอนนี้เขาก็มีชื่อเสียงในการแสดงแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากวงการมวยปล้ำไปพักใหญ่ๆ ตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าจอห์นซีนาอาจจะกลับมาเจอกับโรมันเรนใน SummerSlam ครับในคู่เอก ซึ่งซีนาก็อาจจะมาแค่ชั่วคราวนะฮะ ซึ่งเป็นช่วงโปรโมทหนังพอดีอะไรช่วงนั้นด้วย ทั้งนี้ครับตารางงานของจอห์นซีนาก็เคลียร์คิวไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ถือว่าเป็น2 big name ครับเบกกี้ลินช์และจอห์นซีนาที่มีชื่อ ส่วนอีกคนนึงก็คือ Brock Lesnar ที่ได้กล่าวไปเมื่อช่วงที่แล้ว ในขณะที่เดฟเมสเลอร์ครับมองกลับกันบอกว่าใน SummerSlam เนี่ยจะไม่มี Brock Lesnar หรอก ซึ่งตรงกันข้ามกับข่าวก่อนหน้านี้เลยครับ โดยเดฟก็ให้เนื้อหาใจความว่า WWE ไม่ได้มีการติดต่อใดๆไปเลยถึง Brock Lesnar นะ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนใน SummerSlam ก็คือข่าวยังคงแย้งกันอยู่ครับ มันก็มาจากคนละสำนักกันอยู่แล้ว แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังกันเพื่อจะได้รับข่าวกันครบทุกด้านนะฮะ คือมันก็เป็นไปได้ทั้ง2มุมนะฮะ ก็รอดูเวลาจริงเลยแล้วกัน คำถามคือทำไม WWE ต้องพยายามหาคนมาช่วยเรียกเรตติ้งขนาดนี้ ซึ่งโอเคเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องเรตติ้งของโชว์เอง SummerSlam ยังเจอคู่แข่งเฉพาะกิจครับในวันนั้น ก็คือดันไปจัดงานตรงกันวันเดียวกันกับแมตช์การชกของแมนนี่ปาเกียวและเออร์รอล สเปนซ์ จูเนียร์นะฮะ ซึ่งก็ทราบกันดีว่าปาเกียวเนี่ยเป็นนักมวยชื่อดัง แล้วก็มีแฟนกีฬาทั่วโลกจับตามองมาประกบคู่กันเจอกับสเปนซ์ครับ ซึ่งก็ไม่ธรรมดานะ คนนี้ดูจากสถิติชนะรวดมาหลายแมตช์เลย ทำให้คนทั่วโลกอาจจะต้องเลือกครับ ไม่ใช่แค่ดูการถ่ายทอดสดนะฮะ ยังจะไปจัดกันในรัฐเดียวกันอีก ก็คือที่เนวาดาและแน่นอนครับ WWE ก็ห่วงเรื่องตรงนี้ด้วยนะฮะ ไปเลือกวันตรงกันพอดีเป๊ะเลย ข่าวสุดท้ายครับยังเกี่ยวเนื่องกับการเข้าๆออกในสมาคม WWE นะจากที่เล่ามาในหลายๆคลิปครับก็คือมีนักมวยปล้ำที่โดนยกเลิกสัญญาไปนับ 10-20 คนเลยหรือเผลอๆอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะถ้ารวมตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วด้วยเนี่ยนักมวยปล้ำทีมงานกรรมการต่างๆก็น่าจะเกือบๆ50แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายคนที่บอกว่าอาจจะถูกจ้างกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งที่แน่ๆแล้วก็คือมีการจ้างชอนไดวารี่ครับกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วซึ่งเขาเองเนี่ยโดนไล่ออกไปเมื่อปีก่อนแต่ตอนนี้ครับชอนกลับมาทำงานที่หลังฉากแล้วเนื่องจากว่ามีการหมุนเวียนพนักงานเยอะนะฮะในบริษัทตอนนี้อย่างเช่นเจสันจอร์แดนครับนักมวยปล้ำที่บาดเจ็บเรื้อรังแล้วก็หาจังหวะคืนสังเวียนไม่ได้สักทีเนี่ยก็ถูกโยกย้ายไปทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็คงไกลๆว่า retire แล้วนี่แหละซึ่งยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะนอกจากชอนไดวารี่ก็อาจจะยังมีรายชื่ออื่นๆอีกที่มีโอกาสอย่างเช่นซาโมโจครับตามที่ Fightful Select รายงานก็คือซาโมโจเนี่ยสามารถกลับไปที่ NXT แล้วก็มีความคิดหลังฉากว่าโจจะหวนคืนสู่แบรนด์นี้นะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาสามารถทำได้ก่อนที่สัญญาข้อตกลง 90 วันจะหมดอายุลงก็คือเป็นสัญญาที่เขาห้ามปรากฏตัวที่ค่ายใดๆเลยภายในเวลา 90 วันหลังจากการปล่อยตัว ก็ทราบกันดีนะฮะว่าซาโมโจเป็นนักมวยปล้ำคนหนึ่งที่มีความสามารถตั้งแต่ในวงการอินดี้แล้วแหละ แล้วก็มาอยู่ที่ NXT ตอนที่มีข่าวว่าปล่อยตัวไปก็ช็อกอยู่พอสมควรครับ แต่เจ้าตัวก็มีอาการบาดเจ็บเยอะนะฮะตอนนั้นก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่านี่เป็นโอกาสระหว่างทีมงาน NXT ที่จะไปเจรจากลับมาครับ แล้วก็ว่ากันว่ามีการคุยกันเรียบร้อยแล้วด้วย ต้องรอดูกันต่อไปครับ งานนี้อีกเคสหนึ่งก็คืออเลสเตอร์แบล็กนะฮะ รายนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกปล่อยตัวไป แล้วก็ยังไม่ครบเดือนเลยฮะ ก็ไม่รู้ว่าสมาคมสนใจจะดึงตัวกลับมาในฐานะใด แต่ก็มีข่าวออกมาเบาๆนะฮะว่าอเลสเตอร์แบล็กเนี่ยเป็นรายชื่ออันดับต้นๆที่ WWE ต้องการเซ็นสัญญาจ้างอีกครั้ง ก็มีข่าวประมาณเท่านี้นะในรอบสัปดาห์จะพยายามหามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะฮะก็กดติดตามเอาไว้สำหรับเรื่องมวยปล้ำช่วงนี้ก็มีบอลยูโรด้วยครับถ้าเกิดคึกคักนะฮะอาจจะทำข่าวฟุตบอลด้วยเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันว่าผมจะสามารถเคลียร์เวลาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้ก็งานยุ่งมากๆเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะวันนี้สวัสดีครับ